สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ทำบรรยากาศ ตอนนี้ FC สาวน้อยกำลังทยอยเข้ามา อาจารย์มอดกำลังสิ check sound ดนตรีครับผม เทิงฮ้านครูเอครูปอก็กำลังสิซ้อมแดนเซอร์
นั่งเล่นนะ
ซ้อมแดนเซอร์โชว์ใหม่ครับ
เบสครับ
โชว์ใหม่ครับผม เพื่อใช้ในการโชว์ไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สดช่วงวันที่ 10
กลองครับ
18 19 มันหลายมื้อเด้พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มไปเข้าเด้อครับ โอ้ ศิลปินรับเชิญหลายเด้อครับ ศิลปินรับเชิญเยอะ
เซต A เซต A ขึ้นมาให้หน่อยสิ เซต A เซต A อยู่ไหนขึ้นมาให้ครูหน่อยแป๊บหนึ่ง เร็วๆ เร็วๆ ลูก มาเร็วๆ แป๊บเดียว เร็วๆ เร็วอ่ะเซต B เข้าเพลงนั้นให้หน่อย ที่พาไปขึ้นรถไฟน่ะ เซต B
เอาเปล่าอ่ะ
เอาเปล่าไปเร็วเร็วเอา blocking เอาเปล่าเร็ว blocking เอาเปล่าเชิญขึ้นเวที
พี่จะบอก
บรรยากาศการซ้อมลูกๆแดนเซอร์ครับพี่น้อง
ไหน blocking เอาเปล่าให้หน่อยสิ อ่ะเซต A มาเซต A เซต A อยู่ไหน
เพลงของอุ๋งอิ๋งครับ
เข้ามาเข้ามาแป๊บเดียวเร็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 วขอแป๊บเดียวถ้าไม่งั้นรองเท้าพวกหล่อน
ตัวชุดครับ
แฮกเกอร์ไม่ได้เต้นเหรอเอาเปล่าอ่ะแฮกเกอร์ไม่ได้เต้นเหรอเอาเปล่าอ่ะหรือว่าเป็นนักร้องหรือว่าไงงง
พี่ครับ เบสครับ ชิ้นอื่นเตรียมตัวเลยนะครับ แบงค์แบงค์แบงค์อยู่ทางวิธีบอก
ไหน
คีย์บอร์ดสองจานทีมครับ
อะไรใครเป็นเซต A นั่งลงหน่อยสิ
เบิ้งไอแทนนะ
ใครเป็นเซต A นั่งลงหน่อยอ๋อมีแต่ข้างหน้าตรงนี้
เบสครับ ชิ้นอื่นเตรียมตัวเลยนะครับ
ก็รู้แล้วไง
ซ้อม
แฮกเกอร์อยู่นั่นเหรอ
เพลงโชว์ใหม่ครับผมของอุ๋งอิ๋งครับผม
เอาเปล่าไงลูกเอาเปล่า
เอาเปล่ามืออยู่ตรงไหน
Percussion ครับ
เอาเปล่าแฮกเกอร์อยู่ตรงไหน
กีตาร์ครับ
แต่มึงขึ้นชั้นทุกวันนะกูเห็น
ซ้อมไปนำ check sound ไปนำ
โฟนครับ
sound check ไปนำพี่น้อง
เหลือผู้ใดนี่ซอด
โอเคครับ
ครูไก่อนุญาตให้หักได้เลยนะ
คีย์บอร์ดครับ
ปัดขึ้นไป อ่ะปัดออกมา นายขาดใครอีก
คุณใจไปถือไม้เลย
อันนี้ตัวบนป่ะครับอาจารย์นิด ตัวบนตัวล่างครับ
อ่ะหนู
สลับกันให้นะครับ
สุดท้ายอาร์มดีกว่าปัดขึ้นไป อาร์มดีกว่าปัดขึ้นไป
สามครับ
ตรงไหนก็ได้ยืนเลยอ่ะ
สี่
น่าจะเป็นชูใจครับขึ้นมาร้องใช่หรือเปล่าเห็นแวบๆครับ
อันนี้ขาดใคร
มันทำไปแบ่งเวลาเสียบเขาเรามันทำ
ฝั่งนู้นมีใครไหม ขอบนู้นมีใครไหม
เบิ่งที่เราเบิ่งสัญญาณเห็นบ่
โฟกแถวเธอมีใครไหม
ไล่ 15
เอ้า
อ่ะไม่เป็นไรประมาณนี้
เฮ้ยอยู่ใกล้บ้านบ่มื้อนี้
มันเข่าอยู่แต่มันห้าม
ใครได้ออกกลางบ้าง
บ่
ไปยืนตรงกลางให้หน่อยสิ ใครได้ออกกลางบ้างเนี่ยกลางเนี่ยเพลงนี้แหละเอาเปล่าเอาแปลวเนี่ย
เอาแม่มมาแล้วบ่ โอ้ยมาง่ายดอก4 ทุ่ม3 ทุ่ม มา
แต่มันมีสัญญาณทำมานิดหนึ่ง กาวขาดครับสัญญาณกาวขาด
อ่ะอ๋อเป็นเซต A หมดเลยใช่ไหมอ่ะโอเค อ่ะกลับคืนมา
หนึ่งมาครับอาจารย์
อ่ะเซต B ปุ๊บเข้าไปนิดนึงอ่ะ
หนึ่งโอเคครับเหลือสอง
blocking เซต A ให้หน่อยสิมากลับคืนมาก็ blocking เต้นปกติเพลงปกติ
หางเครื่อง
มัน
ปกติ
แดนเซอร์
ห้ามแบบ
เลย
หลายเด้พี่น้องปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา
เปลี่ยน อะไรเป็นที่สายบอก
ว่าขายว่าขึ้นไข่
เหมือนกาวขาดอะเสียงเหมือนกาวขาดอะครับ
ลงมา
เครื่องเป่าครับ มา เปิดบ่ โอเคครับ
ไม่ขาดเยอะมาก
เครื่องเป่าครับ
อีจังอีก แยดมาฝั่งนี้แอด อยู่ระหว่างกลางปุ๊กกับปุ๊กลุกเนี่ย เดี๋ยว เอา ก็มาเต้นฝั่งนี้ก็ มึงย่างไปอย่างมึงย่างไปอย่าง
จัดใจโอเคครับ แข็งหมดเลยครับ
อีโก้ตั้งนานยังไม่แต่งหน้าอีกเดี๋ยวถึงเวลาก็ไม่ทัน
คุย
อีโอไปดีกว่าอีโอไปเต้นอยู่ฝั่งนู้นไป
เดียวโอเค
อีนั่นออกไปอ่ะอีโอแทน
พี่เข้ามา
หยิบเข้ามา
เค้นเข้ามาอีกอีโมไปไหนล่ะ
ไปเลยโอเคครับ
มึงย่างไปอย่างเขาขน้ำหาอยู่ โอ้ยเนาะ
บล็อกอยู่ไหนบล็อกเต้นอ่ะ
เออหายแล้วแบบครับ เป็นน้ำบอกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นะ แทนก็แทนอยู่นั่นไงถูกไหม ถ้างั้นอีอุ้ยเปิดใจสาวแต่หรอต้องไปเอาหน้าแทนเหมียวพัดตาลปัดหลากสี เก็ตไหม ไอยเพลงสะบัดเพลงสะบัดถูกไหมอีน็อตก็
แสดงว่าเป็นน้ำสายจากคีย์บอร์ด
แล้วก็
เอาสายไม้มาใส่
ตามนี้
สายโฟนนะสายโฟนเป็นแค่นอนนะสายโฟนเป็น LR นะเอาสายไม้มาใส่
โอเคหายไป อีเปียวอีเปียวอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ตามนี้จ้ะ
แคนนอนนี่ลูกทุ่มบ่ครับ
เซต A หายค่ะเซต A หายไปเลย
อะไรนะสวยไม่มากอันไหนขอดูสวยไม่มากหน่อยสิสวยไม่มากเป็น
ตอนนี้ถอดออกกันบ่
blocking เดิมไหม
บ่เสียบเข้าบล็อกแล้วก็ถอดออกจากคีย์บอร์ดเบิ่ง
เซตบีมาเข้ามา
สิเบิ่งมันทำเป็นน้ำคีย์บอร์ดหรือเป็นน้ำสาย เอาเสียบเข้าเบิ่งเสียบไล่เก่ามันน่ะ เออเอา เออเข้าใจ
สวยไม่มาก
ก็สิหาสาเหตุให้
พอดูแล้วไงก็สวยไม่มาก
เอาเสียบเข้าไป แล้วถอดออกจากคีย์บอร์ดเบิ่งมัน
สวยไม่มากถ้าเป็น
ถอดออกจากคีย์บอร์ด
blocking เต้นเลยอ่ะ blocking เต้นเลยอ่ะ
หาสาเหตุให้
blocking เต้นเลยอ่ะ
ถอด ห้ามเป็นน้ำสาย นะครับคือเอาเป็นน้ำสายบล็อกนั่นบ่ได้เป็นหยังเป็นสายโฟนสายโฟนจากคีย์บอร์ดมาหาบล็อกน่ะเป็นน้ำเสียนนั่น เป็นเส้นนั่นแม่น
ออกกลางค่ะ
เส้นไหนออกกลางขึ้นไป
ฟังครูเอเว้าครับผม <laughs> ในภาพมันบรรยาย
เส้นไหนออกกลางขึ้นไปเลย
ห้ามเพื่อเอา
ครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว อัพคลิปให้เบิ่งอีก EP ต่อไปครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ
ได้เต้นกับเขาไหมน่ะ
ป๋าโก้ ลำเพลิน Official
สวยไม่มากถ้ายากอ่ะ
สวัสดีคร
เต็ด
ยืนตรังนั้นยืนเบียดกันตรงนั้นเหรอ?
บ